สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
ช่วงสุดท้ายนะครับกับ 360 องศา Go Green กับข้อมูล Go Green นะครับเพื่อที่จะเฝ้าระวังภัยในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงนี้และตลอดสัปดาห์หน้านะครับมาดูกันว่าข้อมูล Go Green เป็นยังไงบ้างเริ่มที่ปัจจัยควบคุมอากาศนะครับที่จะทำกับเรานะครับในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำเอาความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคอีสานตอนล่างตอนกลางและตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งได้นะครับสำหรับภาคใต้มีฝนแล้วนะครับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ทำให้ภาคใต้นั้นจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศแบบนี้นะครับไปสู่การเตือนภัยกันครับความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่ท่านจะต้องเจอภายในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้และตลอดสัปดาห์หน้านะครับ เรื่องแรกคือรับมือร้อนจัดร้อนจริงเพราะจากนี้ครับอุณหภูมิจะทะยานแตะ 40-42 องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่นะครับความร้อนจะสะสมตัวได้ดีไปถึงร้อนพีคช่วงสุดสัปดาห์ต่อเนื่องจนถึงสัปดาห์หน้านะครับเนี่ยสำหรับอุณหภูมินี้ขึ้นให้เห็นอยู่แล้วนะครับภาคเหนือกลางสูงที่สุด 42 องศาเซลเซียสอีสาน 41 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 40 องศาเซลเซียสเลข 4 ทั้งนั้นเลยนะครับฉะนั้นเลี่ยงไม่ได้ครับกับความร้อนที่จะต้องเจอสำหรับสถานการณ์ฝุ่นพิษในช่วงสุดสัปดาห์นะครับต่อเนื่องสัปดาห์หน้ายังคงเฝ้าระวังใน 17 จังหวัดภาคเหนือครับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับณวันนี้ที่อ่านข่าวอยู่นั้นเชียงใหม่ PM 2.5 นี่ก็อยู่อันดับ 2 ของโลกนะครับงดการออกจากบ้านนะครับทำกิจกรรมกลางแจ้งสวมหน้ากากในการกรองฝุ่นด้วย ปิดท้ายอัปเดตฤดูแล้งล่าสุดนะครับเหลือเวลาอยู่ในฤดูแล้งอีก 33 วันนะครับถึงจะสิ้นสุดฤดูแล้งอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 เมษายนนี้ดูตัวเลขของเขื่อนนะครับน้ำน้อยครับยังวิกฤตครับเป็นคำเตือนให้ใครที่อยู่ท้ายเขื่อนที่เห็นอยู่นี้วางแผนการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ และนี่ก็คือภารกิจ Go Green นะครับกับสถานีในความมั่นคงทางด้านสิ่งแวดล้อมของททบ5นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับว่าสิ่งแวดล้อมนั้นมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับมันอยู่กับเราเพราะฉะนั้นร่วมด้วยช่วยกันนะครับกับ360องศา Go Green ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ